เพราะว่าที่นี่นะคะ
โอ
ยังมีส้ถานที่หรือจุดที่เรายังไม่ได้ไปท่องเที่ยวในรอบที่แล้วค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะ
ลองกองลูกใหญ่แท้
เด็กทั้ง3คนนี่บอกได้เลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ
เปิดเปิดเปิด
เฮ็ดอีหยังเนาะเจ้า ด้านในนี่รับรองได้เลยนะคะว่ามีความสวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ปลากระเบนมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง Kateng Luke ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับคลิปการท่องเที่ยวของพวกเราค่ะสำหรับรอบปิดเทอมนี้นะคะ พวกเราก็ได้พาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนนงนุชพัทยาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ
โอ
ยังมีส้ถานที่หรือจุดที่เรายังไม่ได้ไปท่องเที่ยวในรอบที่แล้วค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยค่ะ
ลองกองลูกใหญ่แท้ โอ
อย่างเช่นตรงนี้นะคะก็คือทางเข้าสวนนงนุชค่ะ
้ อันนี้น่าจะเป็น ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ นี่ทุเรียน เขาทำสวยมากเลยล่ะ นี่มังคุดราชินี ผลไม้ไทย โอ้ยลิ้นจี่น่ากินมากเลยดูเขาทำเนื้อมัน ออกมาดู น่ากินมาก
ลองมองดูสิคะว่าผลไม้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ตลอดทั้งเส้นทางไปจนถึงเกือบถึงหน้าประตูเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น รูปปั้นช้างนะคะ ซึ่งเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆมุมหนึ่งเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วนะคะ ก็แวะมาเติมพลังกันที่ศูนย์อาหารที่อยู่ใกล้ๆกันกับจุดถ่ายรูปค่ะ
นี่อาหารอีสาน
ตรงนี้นะคะมีเมนูอาหารมากมายหลากหลายเลย
มีตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยว
ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ รสชาติก็อร่อยนะคะยังไงใครผ่านมาที่สวนก็อย่าลืมแวะรับประทานกันได้ค่ะ
แซ่บอยู่
อิ่มท้องแล้วค่ะ พวกเราก็พร้อมที่จะไปรับชมความสวยงามของสวนนงนุชกันค่ะ
โอ้
โดยในการเข้าชมในรอบนี้นะคะพวกเราได้รับบัตรเข้าชมฟรีค่ะ
เหมยมีวงกลมไดโนเสาร์นี่
สำหรับลูกค้านะคะที่เข้าพักบ้านพักภายในสวนนงนุชจะได้รับบัตรเข้าชมฟรีแบบพวกเรานี่แหละค่ะ
โอ้ยไดโนเสาร์นั่น เขาให้ดูว่าเปลือกโลกแตกนะ มาแล้วนั่น
เข้ามาภายในค่ะ จะเห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสวนนงนุชนะคะ ที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไหน
จุดแรกค่ะ
เออ
ที่พวกเราจะไปดูกันนะคะ
ไหนเมยลอง
จะอยู่ทางด้านขวามือจากประตูทางเข้านะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของรถนะคะ ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะมีรถสวยๆให้เราดูแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเด็กๆทั้ง3คนนี่บอกได้เลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ
888
นอกจากพิพิธภัณฑ์รถ1แล้วนะคะ ยังมีพิพิธภัณฑ์รถ 2ด้วยนะคะ
เท่ไหมแชมป์เท่ไหม
โดยภายในพิพิธภัณฑ์รถ2เขาจะมีคาเฟ่น้องแมวค่ะ ใครที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับน้องแมวได้เลยค่ะ เดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์รถนะคะ เราก็จะมาเลี้ยงช้างกันค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีกล้วยขายนะคะ เป็นหวีค่ะ หวีละ 50 บาทนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายรูปคู่กับน้องช้างได้ด้วยนะคะ
มันจะไปเลี้ยงช้างละ ช้างจะกัดมืออ้วนไหม
โดยจะมีน้องช้างเนี่ยเขาเหมือนให้พรเราอะค่ะ
โอ้กำลังล้างตัวเต็มเลย เลือกเอาอยากให้ตัวไหน
อะไรปะเนี่ยมันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวรอต่อเขาก็ได้
เออรอต่อเขาก็ได้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว โอ้
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อ่า
เอาแชมป์ อ้วนไม่เห็นกลัวเลยอ่ะอ้วน อ่ะ
Run.
ก็ยื่นให้ไม่ต้องเอามือเราไปโดนปากมันไงลูกยื่นให้เดี๋ยวมันก็กัดกล้วยเอาเอง อ่ะกลัวอะไรอ่ะแล้ว เขาอยู่พี่เหมยน่ะเห็นไหมน่ะยื่นให้เห็นไหมน่ะเขาก็กินตรงปลายอีกด้านหนึ่งลูกอ่ะ นี่คือพระพุทธชินราช
ถัดมาทางซ้ายมือค่ะ เขาก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับสถูปนะคะ ของวัดหรือพระที่สำคัญต่างๆ ให้เรามากราบไหว้นะคะ เพื่อให้เกิดสิริมงคลกับตัวของเราค่ะ
ไหว้ขอพรอะไรนะ อยากได้ cameraman เหมยขอพรแล้วอยากเป็นคุณครูอยากเป็นอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะเนี่ย
ขอให้ได้บ้านตามฝัน
ขอให้ได้บ้านตามฝัน ใช่ ไป
สำหรับใครนะคะที่ชอบการแสดงค่ะ ภายในสวนนงนุชก็จะมีโรงละครสกาล่านะคะ
นี่ตรงนี้ไง
มีการแสดงเกี่ยวกับชุดวัฒนธรรม 4 ภาคนะคะ แล้วก็การแสดงของน้องช้างค่ะ ราคาบัตรเข้าชมจะอยู่ที่ท่านละ 250 บาท มี 2 รอบการแสดงค่ะ
จับไม่ได้หรอกเขาปล่อยควันออกมา โอ้ มุมนี้เรียก สวนผีเสื้อ พี่คะ พี่คะ ไปปากซอยคิดเท่าไหร่คะ
สำหรับจุดนี้นะคะสวนผีเสื้อค่ะก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่สวยงามค่ะและมารอบนี้นะคะก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ เฮ็ดอีหยังเนาะเจ้า สำหรับในรอบนี้ค่ะพวกเราจะพาทุกคนนะคะไปเอาสิริมงคลกันค่ะโดยเราจะเข้าไปชมพระภายในพิพิธภัณฑ์พระนะคะโดยที่จะมีค่าเข้าชมอยู่ที่คนละ100บาทนะคะสำหรับพวกเราค่ะจะมีผู้ใหญ่2นะคะเด็ก3ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์เขาก็จะคิดค่าบริการเป็น3ท่านค่ะด้านในนี่รับรองได้เลยนะคะว่ามีความสวยงามมากๆเลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
ไหว้ทุกองค์เลยคนนี้คนไหนไหว้ทุกองค์ก็จะโชคดีทุกองค์ แชมป์ไหว้ทุกองค์เลย เปรมอย่าไปขึ้น ลงมาลงมา เราก็มาที่ Underwater World
ขากลับเข้าโคราชค่ะพวกเราก็พาเด็กๆมาแวะกันที่ Underwater World ค่ะโดยตอนเด็กๆนะคะอย่างเรานะคะยังคิดแล้วก็อยากจะมาเลยนะคะตอนที่เป็นเด็กแต่ไม่เคยมีโอกาสได้มาเลยเลยรอบนี้ค่ะเราก็พาลูกของเรามาเที่ยวพร้อมกับเราซะเลยนะคะ สำหรับราคาบัตรเข้าชมนะคะเด็กจะอยู่ที่150บาทค่ะผู้ใหญ่จะอยู่ที่250บาทนะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเวลา
Underwater World
18 นาฬิกานะคะ
ไป
ตอนนี้พวกเราก็ได้บัตรเข้าชมเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะเข้าไปชมโลกใต้ทะเลแล้วนะคะ
ปลาคาร์ฟเยอะเลย อย่าไปจับนะลูกมันกัดมือ กัดมือ ใหญ่มาก โอ้โห เปม โอ้ โอ้
ปลา
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสิงโต
อ๋อปลาสิงโต อ่านหนังสือได้แล้วเรียกปลาสิงโต
ปลาจับมันกัด
มันเหมือนสิงโตไหมอ่ะ
มันกัดได้
น่ารัก
มันเล่นฉันเลยอ่ะป้าก้อย
นะตัวเล็กมากๆเลย ปลาการ์ตูนหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปลานีโม่นะแชมป์
เอา
มันตัวเล็กมากเลยเนาะ
ไป อุบลอุบล แล้วก้อยอุบลอุบลดี
ปลาดาวนี่ท้องมันนะเนี่ยท้องปลาดาว ดูมันดูดติดเลยนะ ปลาดาวมันดูดติดเลยนะ แน่นนึบแน่นนึบ นู่นตัวนู้นอยู่บนโขดหินน่ะ
แม่ปลาไปดู
ไปเข้าอุโมงค์
แม่มาเข้าอุโมงค์
ไป
ใช่แล้ว
โอ้เขาห้ามถ่ายรูปหรือเปล่า ห้ามใช้แฟลช เขาถ่ายวิดีโอได้แต่เขาไม่ให้ใช้แฟลชในการถ่ายรูป ไปน้องเปรมเข้าอุโมงค์ปลาเหอะ โอ้อุโมงค์ปลา เย็นเลยอะ ไปลูกไป โอ้ยตัวใหญ่แท้ของจริงและของปลอม โอ้ย หางกระดิกกระดิกมาเปรมมานี่มา สงสัยโซนนี้เป็นโซนปลาฉลามนั่นไงมาแล้วเปรมปลาฉลามมานี่มา เปรมมาดูปลาฉลามแล้ว เปรม ไปแล้วฉลาม นี่ปลากระเบน
แม่ ป้ายเตือนนะ
โอ
ห้ามใช้โท้รศัพท์
มา ปลากระเบนมาแล้ว
แม่ป้ายเตือนห้ามใช้โทรศัพท์ ถ่าย นะไม่มีเนี่ยแม่เนี่ย
อันนี้คือปลาช่อนอเมซอน
แม่ก้อยปลากระเบนยักษ์
สำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่อยากจะพาเด็กๆมาท่องเที่ยวในช่วงปิดเทอมค่ะ ก็สามารถพามาท่องเที่ยวในรูปแบบของพวกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปค่ะ เป็นคลิปที่ถ่ายทำต่อจากคลิปนี้นะคะ กับการท่องเที่ยวหาดน้ำใสที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ยังไงฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากติดตามช่อง Kateng Luke ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ